คลิปนี้สปอนเซอร์โดย JVH Network ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งเช่า VPS และบริการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเต็มรูปแบบ โดยทีมงานผู้มีประสบการณ์ที่พร้อมให้คำปรึกษา ทั้งบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตร มีระบบเน็ตเวิร์กที่มีความเสถียรภาพสูง เร็ว แรง ตรงปก อยากสร้างเซิร์ฟเวอร์เกม ให้นึกถึง JVH Network ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบูมบูมในเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มารับบทเป็นเจ้า sarcosuchus นะครับ ที่กำลังนอนอาบแดดเพื่อผลัดเซลล์ผิวนะครับ เพราะว่าผมทำการเปลี่ยนสีนะ สีใหม่ที่เลือกที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเหมือนกับจระเข้ยุคปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้เสร็จแล้ว ก็คงจะคล้ายๆแบบที่เราเห็นในตอนนี้นะ อ่ะสีใหม่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้มกว่าเมื่อกี้เล็กน้อยนะ ผมไม่ได้อัดก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนตั้งแต่แรกให้ดูนะ ลืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราเป็น sarcosuchus สายไวนะครับ ตัวนี้เดินไวแล้วก็ว่ายน้ำไวมากนะ sarcosuchus ของผมนี่ก็จะมีความปราดเปรียวนะครับ แล้วก็มีหัวเหมือนกับตะโขงนะ ปากแหลมกว่าญาติในเกมของมันนะ แล้วก็ตัวเล็กกว่าด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อ่าวข้างหน้านะครับ เพื่อออกล่านะ กำลังหิวเล็กน้อย ผมจะไปคอยดักเหยื่อด้านหน้านะครับ แล้วก็รอให้คนผ่านมา แล้วก็จะพุ่งโจมตีมันกับจระเข้นะ ทำเหมือนสารคดีเลย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวมา หลบลงไปในน้ำนะครับ อย่างไว อย่าให้มันเห็น แต่เมื่อกี้มันน่าจะเห็นแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มันเดินกลับเหรอ เฮ้ย มันเห็นเราเหรอเมื่อกี้ มันไม่เดินมาเลยครับ เป็นสไปโนอ่ะ ผมจะดักมันได้ไหมวะ ต้องรอดูนะครับ มันร้องนะ เหมือนมันเห็นเราแล้วนะ ผมจะรอดักมันแถวๆนี้แล้วกันนะ เผื่อมันเปลี่ยนใจแล้วก็เดินกลับมา หวังว่านะ ไม่ต้องห่วงนะครับ จระเข้แบบเรานี่ดำน้ำได้โคตรนานเนี่ย หลายนาทีมากเลยครับ บางทีผมดำน้ำแล้วก็ลืมแล้วก็กลับมาจระเข้ตายก็มี <laughs> ตอนนี้มันอยู่ไหนนะ หาไม่เจอมันไปแล้วเหรอ แกอยู่ไหนวะ พยายามอย่าโผล่ขึ้นมาเลยครับ สวยมากอะเวลาจระเข้ดำน้ำอะ ตอนนี้ไม่เห็นมันแล้วนะครับ ไปไหนแล้ววะ เหมือนจะเดินกลับไปเลยหรือเปล่านะครับ เฮ้ยด้านหน้านี่ไง มันนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่งน่าจะนั่งพัก stamina อยู่ ผมจะวิ่งขึ้นไปนี่ ผมว่าเราวิ่งไวกว่ามันนะเอ๊ะมันยืนละ ผมว่าเราวิ่งไวกว่ามันนะ แต่ว่าถ้าเราวิ่งไปเนี่ย มันจะ stamina หมดก่อนนะครับ หมดไวมากอะ วิ่งได้ครู่เดียวเนี่ย ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันลงมากินน้ำนะครับ หวังว่ามันจะเดินกลับมาทางนี้ เราจะรอดูพฤติกรรมมันอย่างใจเย็นนะ ช้าๆ ได้พลาเล่มงามเห็นเขาบอก อดเปรี้ยวไว้กินเน่าฮะ เอ้ย ไว้กินหวานดิ เหมือนมันจะเดินนะครับ จะกลับมาทางนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย มันขึ้นไปที่เดิมอะ อย่าบอกนะว่าจะไปนั่งซุ่มตรงนั้น เอาเว้ย มันนั่งว่ะ มันนั่งว่ะ อยากให้มันเดินมาทางนี้ ถ้าเราวิ่งไปมันจะรู้ตัวก่อนนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะนั่งพัก stamina นะครับ ผมอาจจะค่อยๆเดินไปได้ แต่ว่าเดินเข้าไปนี่มันได้ยินเสียงแน่นอนเลย พอถึงจุดที่ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วจะพุ่งแล้วกัน อย่าลุกนะเว้ย ผมไม่มั่นใจนะว่าจะแลกสู้มันได้หรือเปล่านะครับ เพราะเราตัวบาง มันนั่งนะครับ มันยังไม่ยืน มันยังไม่ยืน กัดเข้าไป ง่ำ อืม อย่าเฮย อย่าเฮย เซิร์ฟเวอร์จะ restart ใน สองชั่วโมง ไม่เป็นไรอะอีกนาน กัดเข้าไป เฮ้ย มันไม่อยู่เหรอวะเนี่ย หรือว่ามัน เอ เอฟ เค ผมว่าในสองอย่าง อันเดียวกันนี่นะ กัดเข้าไปนะ มันตายยากจังมะ เฮ้ย ผมลืมไป มันต้องกัดตรงคอและท้องและหัวนะครับ มันถึงจะตายไว เกมนี้มันสมจริงนะ กัดหางไม่ค่อยเป็นไรนะ กัดเข้าไปที่ลำตัวนะครับ หวังว่ามันจะไม่ออกเกมก่อนนะ มันนั่งแบบนี้ ไม่มอบก็ เอ เอฟ เค อ่ะ แต่มันต้องเป็นอาหารของผมให้ได้ ตายยากเว้ย สไปโนนี่อึดมากนะครับ แต่ว่า มันจะเขาเอาท่าตบมันออกนะ ผมถึงไม่ค่อยอยากเล่นมันนะ มันกากลง เอ้า เรียบร้อยนะครับ มาเป็นอาหารของข้าซะดี กินเลยนะครับ อาหารอันโอชะ อาหารมื้อแรกนะครับ ของวันนี้ คุณผู้ชมดูเวลากินนะครับเขามีการอัปเดตให้มีก้อนเนื้อไหลลงคอด้วยนะ โคตรสมจริงเลยนี่คือสิ่งที่เราเคยพูดไว้ในใน part ก่อนๆนะครับว่าอยากให้มีพวกก้อนเนื้อไหลลงคอจะได้สมจริงนะตอนนี้มีแล้ว ไหลเป็นสเต็กเข้าไปเลย <laughs> ไหลเป็นก้อนเลยอะ สมจริงมากๆนะครับ อ่าอิ่มแล้วเนี่ย ต่อไปก็ ลงไปกินน้ำดีกว่า ไม่ได้ว่าจะล่าจุดนี้ซะหน่อยนะครับว่าจะไปจุดอื่นแต่ว่าดันมี อาหารจานโตมาเสิร์ฟมันก็ต้องขึ้นมาล่าซะหน่อยนะ จระเข้หายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ ตอนนี้ คนในเซิร์ฟน่าจะไปเล่นพวกสเตโกไม่ก็อีกัวโนดอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่เข้ามานะ ได้พี่แล้วลืมน้อง เอ้ยได้น้องแล้วลืมพี่ จระเข้เราสวยเหมือนกันเนี่ยสีเหมือนกับจระเข้จริงๆเลยนะ ผมกลับไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับตรงที่ เราเคยล่าเพื่อนไว้ใน part ที่เราเล่นเป็นไอ้เจ้า อัลเบอร์ตาเซราทอปอะ <laughs> ตรงนั้นเป็นจุดที่คนผ่านเยอะนะครับมันมีร่องน้ำผมว่าน่าจะ ไปนอนตรงร่องน้ำแล้วก็รอดักเหยื่อได้นะ เราจะกลายเป็นจระเข้น้ำกร่อยนะ ว่ายน้ำได้อย่างไวอะ รู้สึกว่าว่ายไวกว่าเดิมมากเลยนะหลังจากที่อัปเดตมา ก็ดีเหมือนกันจะได้สมจริงนะครับ เฮ้ย ตัวนี้มีซูโคไมมัส กำลังกินน้ำอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นผมหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยมันยังเผลอเลอเผลอเลอ เลยได้ว่ายไปใกล้ๆเลยครับแล้วก็กัดคอมันเหมือนกับในสารคดี จระเข้ที่อยู่ในแม่น้ำที่มันกินวัวนะ ที่มันกินเจ้าวีเดอร์บีส เย้ย งับเต็มเต็มงับเฮ้ยมันควรแลกอะแลกแลกผมว่าเรากัดแรงกว่า ว่าเรากัดแรงกว่า เฮ้ยจะไปไหน มันว่ายน้ำนี่นะครับแต่ว่าเราตามทันแน่นอน มันดำน้ำมันดำน้ำ คิดว่าดำได้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ กัดเข้าไปนะ มันว่ายขึ้นว่ายลงไหวนี่มันฉลาดเว้ย มันคิดจะเล่นตุกติกในน้ำเฮ้ยมันดำน้ำอีกแล้ว ตามอะตามตามตาม ตามกัดตามกัด เฮ้ย ทำไมมันตายยากจังวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ตายยากมาก stamina จะหมดแล้ว แก โอ้โหเรียบร้อยนะครับ stamina หมดแล้ว จระเข้โดน nerf ว่ะ จริงๆมันกัดแรงกว่านี้นะ กัดไอ้นี่แป๊บเดียวนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนผมจะโดน nerf เลยว่ะจระเข้เราอะเมื่อกี้กัดสไปโนก็รู้สึกว่ามันกัดนานกว่าปกตินะ แล้วก็วิ่งแล้วแบบ หมด stamina ไวมาก แต่ก็สมจริงแล้วแหละเพราะว่าในน้ำมัน stamina ไม่มีวันไม่มีวันหมดนะฮะ เฮ้ยได้ยินเสียง มันอยู่ด้านบนนะครับ มันล่อเหรอมันล่อตีนว่ะ ต้องตามมาแบบนี้ บรรยากาศฝนตกนะครับเหมือนกับในหนังจูราสสิก เพิ่มความน่ากลัวให้กับฉาก ในเกม เป็นฉากไล่ล่านะ โหไม่ไหวว่ะ ช้าเกิน ไม่เห็นตูดมันแล้ว ไอ้บ้านี่มันรอดไปได้ บ้าจริงๆ หายไปเลยอะ ไม่ไหวว่ะต้องพักแล้ว เดี๋ยวพักให้ stamina ขึ้นสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยเดินหาต่อนะครับ แล้ว bleeding ของจระเข้นี้รู้สึกว่าจะไม่นานด้วยนะ จริงๆมันควรจะมีท่ากัดที่แบบว่าทำให้ขาหักได้นะ กัดมีโอกาสขาหักสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าบางทีเหยื่อมันก็อึดเกินไป น้อยเนี่ย มันหายไปเลยนะครับ มันไวอ่ะจริงๆมันก็ไม่ไวหรอกแต่มันไวสำหรับจระเข้อย่างเราเนี่ย แต่ผมว่ามันบาดเจ็บนะ ถ้ามันไม่ล็อกเอาท์ออกไปนะครับมันก็น่าจะนั่งแถวนี้นะ มันเจ็บเยอะอยู่นะ มันน่าจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ลองเดินหาดูหน่อยแล้วกันเผื่อเจอนะครับไม่เจอก็ไม่เป็นไร บางทีนักล่าก็มีพลาดพลั้งกันบ้าง เฮ้ยมันแช่น้ำอยู่ด้านหน้าว่ะ ไอตัวเดิมแน่เลยเนี่ย มันได้ยินเสียงเท้าผมแน่นอนนะครับตอนนี้แต่มันยังไม่เห็นตัวเพราะว่าตัวผมเตี้ยนะครับ ผมกำลังคลืบคลานไปกับ ยอดหญ้า พูดอย่างกับเป็นหนอนเลย มันไหวตัวแล้วครับตอนนี้มันยืนแล้ว ด้วยสตามิน่าตอนนี้ไม่รู้จะทันมันหรือเปล่านะครับ มันย่องว่ะ รอไปใกล้กว่านี้ โอเคจังหวะนี้ ย่าโอ้โห กัดไม่โดนว่ะ สวีน่าจะไม่เหลือแล้ว อืมโดนนะโดน โอ้โหมันโดดนะครับ แต่ว่าทำไมเหมือนมันจะฮิวแล้วเลยอะ เหมือนมันจะฟื้นฟูเลือดแล้วอะ โคตรไวเกมนี้ฟื้นฟูเลือด บ้าเอ้ยฉันตามแกไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ย ไอ้เจ้า ปลาทูน่า ตัวเหมือนปลาทูน่าเนี่ย แน่แน่ร้องสามใส่อีก มันกวนแท้ๆเลยเนี่ย ร้องสามแต่ไม่บวกนะครับ ร้องขู่แต่ไม่บวกเห่าไม่กัดนี่หว่า ผมว่าเราไม่ต้องล่ามันดีกว่าวะมันไวเกินไปนะ ลองหาตัวอื่นแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมาใกล้จะถึงกับ อ่าวแห่งซากศพแล้วนะครับ ลงไปด้านล่างนี่เป็นอ่าวที่เราจะมาตอนแรก แต่เจอสไปโนก่อนนะครับเราถึงว่ายกลับ ตอนนี้ก็คิดว่าเราเฝ้าตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวไดโนเสาร์เลยเนี่ยนึกว่าก้อนหิน เอาเลยฮะตอนนี้ มันนอนนะครับเอ้ยอีกัวโนดอนด้วย กัดตัวนี้นะครับเรากินตัวนี้เรายังไม่กินอีกัวโนดอน เราอย่าเลือกเยอะ เฮ้ยมันลุกมันลุกมันลุกอย่านะอย่านะเอ้ยฉันไม่อยาก ตกใจหมดเลย เรายังไม่อยากสู้นะครับเพราะว่า เราควรที่จะเลือกเหยื่อตัวเดียวนะไม่ต้องหลายใจ จะจับปลาสองมือนะครับ เราไม่ฆ่ามั่ว อ่ากัดไปแล้วก็ต้องกัดตัวเดิมนะให้มันจบ ตอนนี้ก็ได้อาหารแล้วครับถ้าเรากัดไอ้ตัวนั้นดีไม่ดีเราไม่ได้กินอ่ะ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็น่าจะอิ่มนะครับ โอเคผมจะดักเหยื่อตรงนี้แล้วกันนะครับ โค้งมรณะอ่าวแห่งความตาย หวังว่าจะมีเหยื่อผ่านทางเข้ามานะครับ เราจะซุ่มเนียนๆแบบ จระเข้ริมน้ำ ให้เหมือนกับในสารคดีที่เราเคยดูตอนเด็กยังไงล่ะ อ่ะ แถวๆนี้แล้วกันนะครับเอาไว้ให้พุ่งขึ้นไปถนัดด้วยนะ ไม่ต้องขึ้นไปเยอะนะครับอ่ะ ประมาณนี้คงเนียนกับน้ำไม่น่าจะเห็นเรานะ แต่ถ้าเราว่ายมันจะได้ยินเสียงนะ เวลาใครผ่านมาก็พุ่งเข้าไปให้มันตกใจ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะเราออกช้าเกินไป เวรกรรม มันน่าจะเห็นเราแล้วนะเมื่อกี้ บ้าจริง เอาใหม่เลยครับเฮ้ยมันยังไม่ไปเหรอ มายืนมองอะ โอกาสที่สอง งำไม่ไปอะอือ อือเรียบร้อย กัดสองทีตายอะจริงๆมันควรจะกัดทีเดียวนะตัวเล็กแบบเนี้ย ยังต้องปรับอีกนะเกมเนี้ย ได้อาหารแล้วนะครับนึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยหลังจากรอมาประมาณแปดสิบเอ้ยแปดนาที เดี๋ยวถ้าเกมมันมืดนะครับผมจะขอตัด part เลยแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว มี raptor สองตัวมาอีกแล้วว่ะ เพื่อนในตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย วิ่งมานะครับ มาเจอศพเพื่อนมันแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ มันขึ้นไปบนก้อนหินนะครับ แหมน่ากินจริงๆซึ่ง ผมไม่กินมันแล้วกันมันตัวเล็กนะครับล่าแบบมันล่าไม่ค่อยหนุกอะ่ะ โหมันขึ้นไปนอนเลยอะ ไม่ระวังตัวมากนี่เราพุ่งขึ้นไปกัดได้เนี่ย ปล่อยเข้าไปแล้วกันนะ กินตัวใหญ่ดีกว่า ข้างหน้านะครับมีอาราดากำลังวิ่งมา เป็นอีกัวโนดอนนะฮะ ผมว่าเราน่าจะดักมันได้แต่จะกัดตายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คิดว่า น่าจะไม่ตายนะถ้ามันไม่สู้นะ มันต้องสู้กลับนะฮะ ตอนนี้มันนั่งนะครับ ผมวิ่งขึ้นไปมันต้องวิ่งหนีทันแน่มันไวกว่านะฮะ เดี๋ยวรอดักมันแล้วกัน มันมาที่มุมตึกตรงนี้ มุมหน้าผาตรงนี้นะครับผมจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็งับมัน ลากลงน้ำ พูดอย่างกับทำได้นะถ้าทำได้จริงนี่ผม ผมซื้อเลยเฮ้ยมามามา เย้ยงำโดนนะโดนโดนโดน โอ้ มันไม่สู้อ่ะ ไม่เอาก็ได้ ถ้ามันวิ่งแบบนี้ก็ไม่ทันนะครับ ผมถึงบอกนะฮะ ตัวเกมควรมีระบบขาหักเข้ามาได้ละ มันถึงจะ ทำให้จระเข้ล่าได้บ้างนะ แบบนี้แพทนี้จระเข้ล่าตัวใหญ่ไม่ได้อะถ้าเป็นแพทเก่าล่าได้สบายเลย วิ่งไล่ตาม โอเคงั้นก็คง ล่าไม่ได้นะครับคงต้องไปหากินอย่างอื่น จะมืดจะค่ำและอาหารยังไม่ตกถึงท้องเลย เราจะเป็นจระเข้อดอยากแบบนี้ไม่ได้นะ มันเสียชาติเกิดจริงๆเลย ในน้ำมีปลาไหมเนี่ย ในน้ำยังขุ่นน่ะ มีเห็นปลาอยู่นะครับ ปลาเล็กมันกัดยากว่ะ ต้องหาปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่มีไหมปลาใหญ่ พวกนี้กินไม่ได้เลยนะครับกัดยากมาก เฮ้ยด้านหน้ามีปลาตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ปลามังกรกินได้ อโรวาน่านะ กัดไม่โดนนะครับ ขนาดตัวใหญ่แล้วนะ นี่ขนาดตัวใหญ่แล้วนะทำไมแกถึง กินยากขนาดนี้วะ มันดำน้ำหนีด้วยนะครับฉลาดเออได้แล้วนะครับ มา โอ้โหตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเมื่อเทียบกับปากเราเนี่ย กลืนเข้าไป ให้มันหายหิว โอ้โหแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ เฮ้ยด้านล่างมีอีกตัว ปะไพปะไพ ปะไพ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ จะอิ่มหรือเปล่าตัวใหญ่อยู่นะ ในเมื่อล่าใครไม่สำเร็จนะครับจระเข้อย่างเราก็ต้องมาล่าปลา สมกับเป็น ตะโขง เราเลือกหน้ามาแบบตะโขงนะครับเราต้องกินปลาแบบตะโขงสินะ โอ้ยอิ่มชีวิตจริงก็อิ่ม <laughs> มันก็อิ่ม <laughs> ขออภัยนะครับในความที่เลอออกไป ไม่ตัดด้วยนะ โอเค ถ้างั้นก็วันนี้ผมก็อิ่มท้องแล้วนะครับ เอาไว้ผมจะมาเล่นกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะ สวัสดีก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ